สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแพ็คของเนาะนะคะ ก็เลยมานั่งเมาส์มอย วันนี้นะคะ ตัวแทนก็จัดหนักตามเคยนะคะ Lemon Aura นะคะ เป็นครีมที่ขาวจริง ๆนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ เกรดพรีเมียมนะก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้เหมือนนม นะคะ แนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ เพราะว่าเลมอนตัวนี้นะคะ ถึงเขียวแต่ขาวจริงค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะบอกว่ามันเขียวนะคะ สามารถใช้คู่กับโลชั่นจากท้องตลาดได้เลยนะสำหรับคนบอกว่ามันเขียวจังพี่ก๊อฟหนูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถใช้ได้เลยเพราะตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมแล้วก็ส่วนผสมเข้มข้นจริงๆนะคะ ถึง ใช้กับตัวอื่นนะคะ ก็ขาวเหมือนเดิมค่ะนะคะ confirm เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปแต่ตอนกลางคืนแนะนำให้ใช้ pure ๆนะ เพราะว่าเพื่อเห็นผลที่ชัดเจนนะคะ มันแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใช้แค่ ใช้แบบ เพียวๆอะไรอย่างเงี้ย เพียวๆนี่ไม่ใช่กระดกเหล้านะจ๊ะ คือโบกครีมขาวนะจ๊ะนะจ๊ะ เนาะใครอยากขาวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สอบถามตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะจ๊ะ Lemon Aura แนะนำมากๆ เดี๋ยวเดินไปเอา นี่ ถ้าเกิดตอนกลางวันนะคะ ใครว่าเหลืองเกินสามารถทาคู่กับ คู่กับครีมตัวอื่นได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดตัวนี้นะคะ แนะนำให้ทาเพียวๆนะขาวขึ้นแน่นอนนะรีวิวมาเพียบนี่เพิ่งเปิดตัวประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ รีวิวมาเยอะมาก เยอะสุดๆ เยอะสุดๆ เยอะหีแหกแต่ปิ้งนะคะ คืออยากให้แนะนำจริงๆนะคะ เพราะว่าแบบ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จะได้ไม่ผิดหวังนะคะ กับคำว่าความขาวและครีมขาว แต่ถามว่าถ้าเกิดหนูไม่ขาวเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะคืนเงินใช่ไหมพูดแบบนี้ ก็คือสำหรับใครที่ไม่ขาวนี่ต้องใส่ดื้อยาแบบสุดๆ คือหนูต้องเป็น ให้ก๊อฟไป confirm แบบคน ทำงานหนักตากแดดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้า confirm นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ผิวที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบก๊อฟใช่ไหมนะคะก๊อฟเป็นคนผิวที่โอเคอยู่แล้วนะคะ แต่ก๊อฟทาไปนะคะ ยิ่งทานะผิวเรามันจะดูใสอ่ะอันจริงมันขาวนะคะ นั่นแหละแล้วทีนี้นะคือท่านถ้าเกิดไม่ดีจริงนะคะ รีวิวคงไม่มาเทียบ โดยจะว่าก๊อฟนะคะ แค่มูว่าเกรดพรีเมียมนู่นนี่นั่นนะคะ บอกเลยว่าราคานี้นะคะ ถูกมากแล้วนะ50 กรัม290 บาทนะคะ เพราะว่า บอกเลยว่าคุ้มซื้อเถอะนะคะ ยังไงสอบถามตัวแทนนะขอตัวไปแพ็คของก่อน วันนี้ออเดอร์เบาๆเกือบ1,000 กระปุกแน่บ๊ายบาย